Cocaine Bear หมีคลั่งโคเคน จากหนังที่เพิ่งออกฉายไปเมื่อไม่นานมานี้ครับกับเรื่องราวความเป็นมาของหมีที่เสพยาจนบ้าก่อนที่จะออกไล่ตบประชาชนทั่วไปซึ่งหารู้หรือไม่ครับว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้มันเกิดขึ้นจริงครับเกิดขึ้นมานานแล้วโดยเรื่องราวและเหตุการณ์หมีคลั่งยาต่อไปนี้นะครับเราต้องย้อนกลับไปในช่วงปี 1985 เมื่อช่วงเดือนธันวาคมนู่นแหละครับที่เขตป่าสงวนซานตาฮูซี่ทางตอนเหนือของรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาในตอนนั้นมีนายพรานคนหนึ่งที่ออกเดินทางล่ากวางที่ชื่อว่าเซียนหลังก็ไม่ใช่แล้วเหมือนกันครับนายพรานคนนี้เดินทางออกล่ากวางนะครับแกะรอยไปเรื่อยๆพร้อมกับอาวุธคู่ใจคือปืนไรเฟิลหนึ่งกระบอกในขณะที่พรานคนนี้กำลังแอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเขาพยายามเฝ้ามองเท่าไหร่นะครับกวางก็ไม่โผล่มาให้ยิงสักทีในตอนนั้นนายพรานคนนี้ก็เริ่มถอดใจแล้วนะครับรอไปนานเหลือเกินในตอนที่นายพรานคนนี้นะครับถอดใจในขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับบ้านเขาได้เหลือบไปเห็นหมีดำตัวบักเอกนะครับนอนอยู่ไม่ไกลจากตัวเขามากเท่าไหร่ในตอนนั้นเขาตกใจเป็นอย่างมากครับและทำอะไรไม่ถูกถ้าขยับบูมบามนี่อาจจะโดนหมีขยี้ก็เป็นได้หลังจากนั้นนายพรานคนนี้ก็ค่อยๆย่องค่อยๆตอดนะครับคอยสังเกตการอยู่ใกล้ๆหมีแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเพราะในระหว่างที่นายพรานคนนี้กำลังเนียนๆไปกับธรรมชาติเขาก็ได้เจอสิ่งผิดปกติบางอย่างเข้าให้ คือเสียงหายใจของหมีนั่นเองครับโดยปกติทั่วไปแล้วการหายใจมันจะนิ่งๆนะครับแล้วก็ไม่ให้เหยื่อรู้ตัวแต่ในคราวนี้มันไม่ใช่นะครับเมื่อเขาไม่ได้ยินเสียงลมหายใจของหมีเลยแม้แต่น้อยก่อนที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆหมีเพื่อสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อสำรวจเสร็จสรรพปรากฏว่าหมีสายพันธุ์ American black bear ลาโลกไปก่อนที่เขาจะมาเจอมันด้วยซ้ำหลังจากนั้นนายพรานคนนี้ก็เลยค้นตัวหมีนะครับเขากลับไม่พบร่องรอยใดๆของมันเลยที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันตายได้ยังไงใครกันแน่ที่ฆ่าหมีด้วยมือเปล่าเพราะว่าหมีตัวนี้มันยังดูหนุ่มๆนะครับยังไม่แก่ตายง่ายๆแต่ที่ไหนได้นะครับกินข้าวผ่านธูปซะงั้นในตอนนั้นนายพรานก็สงสัยเป็นอย่างมากครับเอ๊ะหมีตัวนี้มันลาโลกไปได้ยังไงวะก่อนที่เขาจะกลับบ้านพร้อมกับความสงสัยและก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนๆเขาฟังแล้วเมื่อเล่าเรื่องราวความเป็นมาให้เพื่อนฟังเท่านั้นแหละครับความกระจ่างก็ได้เกิดขึ้นภายในใจฉันใจเกเรขึ้นมาทันทีเพื่อนของนายพรานคนนี้เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะครับเขาก็พยายามอธิบายไปว่าอ้อไอหมีตัวนี้นี่เองเมื่อ3เดือนก่อนนั้นมันมีเครื่องบินพลเรือนขนาดเล็กโผล่มาชื่อว่าเซสนา404ซึ่งเป็นเที่ยวบินที่ไทยบ้านชอบมาบินเล่นประจำแล้วก็ขนยาโคเคนสดๆที่ส่งตรงมาจากประเทศโคลัมเบียและผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการลักลอบนี้ก็คือนายแอนดรูว์คาร์เตอร์ทอร์ตันอดีตเจ้าหน้าที่ปปส.ของสหรัฐอเมริกาพิฆาตรายย่อยที่มักจะถ่ายหน้าผู้ต้องหากับคำพูดติดปากว่าไอ้หนุ่มอันนี้ผมพูดถึงนายแอนดรูว์นะครับโดยแกจะชอบใช้เครื่องบินส่วนตัวขนยาเสพติดข้ามประเทศแล้วมักจะอ้างว่าโอ้ยกูก็แค่บินเล่นเท่านั้นแหละไม่ต้องคิดมากหรอกแต่ที่ไหนได้ครับไทยบ้านรู้ไปหมดแล้วว่าทำเหี้ยอะไรกันอยู่สุดท้ายนั้นแกก็เกมนะครับถูกไล่ออกจากราชการแต่ไปไปมาๆนะครับก็หันมาเอาดีทางด้านยาเสพติดอย่างเต็มคาราเบลโดยแกจะเอาเครื่องบินเล็กนะครับโยนยาแถวนี้เป็นประจำจนกระทั่งเมื่อวันที่ 11 กันยายนปี 1985 นะครับในช่วงเช้ามืดนายแอนดรูกับเพื่อนร่วมแก๊งของตัวเองทำการลักลอบขนยาเสพติดจากโคลัมเบียไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งพวกเขาทั้งแก๊งได้ขนยามาแบบเบิ่มๆคืนเลยนะครับเพียงแต่ว่า ในช่วงนั้นเครื่องบินของพวกเขากลับมีปัญหานะครับเพราะว่ามันมีใบพัดข้างหนึ่งไม่ทำงานและดูเหมือนว่าเครื่องบินจะบินต่อไปไม่ไหวแล้วปล่อยกูเถอะมันจึงทำให้นายแอนดรูนะครับจำเป็นต้องโยนโคเคนลงจากเครื่องบินพร้อมกับเพื่อนตัวเองต่อมาทั้งคู่ก็ทำการโดดลงที่โพชิงกิและในขณะนั้นในตอนที่พวกเขาทั้งคู่กำลังจะเปิดประตูเครื่องบินด้วยความที่เครื่องบินมาเสียการควบคุมบวกกับแรงลมมหาศาลเพียงแค่เปิดประตูเบาๆเท่านั้นแหละความดันมหาศาลก็พุ่งเข้ามาในเครื่องบินกวาดเอาโคเคนที่พากันขนมาแบบเบิ่มๆนะครับออกนอกเครื่องบินกระจายเต็มพื้นที่ป่าเลยแอนดูในตอนนั้นก็บอกว่าชิบหายละพี่น้องพวกเขาก็เลยคว้าโคเคนก้อนที่เหลือนะครับโดดออกจากเครื่องบินใครจะอยู่ก็อยู่กูเอาไปด้วยแต่ด้วยความซวยในตอนนั้นนะครับในช่วงที่นายแอนดูกำลังกางร่มพวกเขาพยายามกระตุกร่มเท่าไหร่ร่มก็ไม่กางสักทีซึ่งแน่นอนว่านายแอนดูตกกระแทกพื้นดังตุ๊บครับตุยส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันนั้นรอดได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ด้วยแรงลมมหาศาลที่ทำให้พวกเขากระจายกันนะครับจนกระทั่งเวลาเช้าๆนะครับในช่วงเวลาเช้ามืดที่ไทบ้านกำลังออกมานึ่งข้าวใส่บาตรจังหวะนั้นชาวบ้านเห็นแอนดูนะครับพร้อมกับร่มชูชีพขนาดใหญ่นอนหมอบอยู่ที่สวนหลังบ้านครับไม่ต้องสืบครับว่าชาวบ้านจะโทรหาใคร ตำรวจก็ส่งกำลังเข้ามาตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอิหยังขึ้นพวกเขาก็พบว่าใต้ร่มผ้าชูชีพมีศพนายแอนดรูนะครับในทีแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นเขาคิดว่าเป็นทหารเพราะจากเครื่องแบบที่เขาใส่เต็มยศมีทั้งเกราะสามหมวกอย่างกับทหารเสื้อผ้าหน้าผมมีแต่ของแพงๆนะครับโดยเฉพาะนาฬิกายืมเพื่อนรองเท้ากุชชี่อะไรแบบนี้จากนั้นทางตำรวจก็เลยปูพรมค้นป่าอย่างเต็มคาราเบลนะครับค้นไปค้นมาดันไปเจอโคเคนกระจายเต็มพื้นป่าเลยหลังจากนั้นไม่นานมาครับพวกเขาก็ได้ข้อสรุปมาว่าไอ้หมอนี่มันเป็นนักขนยาเลเวล 99 นี่หว่าไม่นานหลังจากนั้นทางตำรวจก็ได้รับรายงานว่าเจอเครื่องบินตกแล้วนะจ๊ะที่เมืองเฮสวิลห่างออกไปประมาณ 60 ไมล์ โดยทางตำรวจเจอโคเคนมากถึง 35 โลนะครับมูลค่ามากกว่า 15 ล้านเหรียญและทองคำ1ออนซ์ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันนะครับเกมครับก่อนจะโยนขี้ให้กับคนตายมากมายนะครับกูไม่เกี่ยวมันชวนกูมาขนยาเฉยๆส่วนโคเคนที่ปลิวหายไปก่อนหน้านี้ไม่สามารถตามกลับมาได้ครับโดยทางตำรวจได้ขอร้องให้ชาวบ้านนะครับหากใครเจอมันนะส่งมันมาให้เราสิเราจะทำลายมันเองไม่นานหลังจากนั้นโคเคนที่หายไปในป่าก็เจอในที่สุดเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นคนเจอนะครับแต่มันคือหมีดำอเมริกันที่กำลังเดินหากินในป่าเพราะด้วยความที่ว่าหมีมันมีความสามารถทางด้านการดมกลิ่นนะครับมันก็ดันดมไปเจอโคเคนเข้าให้หมับเลยแพ็กเกจบุฟเฟ่โคเคนไม่อั้นแบบนี้ก็จัดไปสิครับหมีมันก็แกะมาดูดแบบเต็มปอดนะครับและในช่วงที่หมีมันเมาแบบสุดๆนะครับพร้อมดีดเพราะว่ามันทั้งกินทั้งดูดของเขาดีจริงๆไม่นานเท่าไหร่ยาก็ออกฤทธิ์ที่พร้อมให้หมีปีนหลังคาบ้านเรือนประชาชน ในงานนี้เรียกได้ว่าหมีเติมไปเต็มถังนะครับก่อนจะเริ่มวิ่งอย่างบ้าระห่ำเหมือนกับปลดล็อกขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง ในตอนนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าหมีตัวนี้เล่นยาไปจนหมดถุงนะครับหรือไม่แน่ว่ามันอาจจะเอาไปซ่อนไว้แล้วเล่นในวันหลัง แต่ที่แน่ๆของล็อตนี้เจ๋งจริงครับพี่น้อง ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงานว่าหมีตัวนี้มันตุยไปแล้วครับสืบเนื่องจากโอเวอร์โดสหรือเล่นยาเกินขนาด ในภายหลังเจ้าหน้าที่ก็เลยพากันขนมาชุดใหญ่นะครับเข้ามาตรวจสอบ พวกเขาก็พบว่าเจ้าหมีตัวนี้เล่นยาแบบชุดใหญ่เต็มพิเศษนะครับตะปบถุงโคเคนจนไม่เหลือซาก และคาดว่าโคเคนมูลค่าหลายแสนถูกไอหมีตัวนี้แหละครับฟาดไปจนหมดเลย จะเรียกได้ว่างานนี้เศร้าก็ไม่เศร้านะครับ ไม่แน่ว่าก่อนตายไอหมีตัวนี้อาจจะยิ้มอยู่ใครจะไปรู้ล่ะ สุดท้ายนั้นหมีดำอเมริกันก็ตายเพราะเล่นยาเกินขนาดครับ ในเวลาต่อมาทางเจ้าหน้าที่ก็เอาหมีตัวนี้ไปผ่าชันสูตรศพ ที่ตกใจไปกว่านั้นก็คือ พวกเขาเจอห่อโคเคนจำนวนมากในท้องหมี แต่ถึงอย่างนั้นหมีก็ตายไปแล้วจะจับใครได้ล่ะ เขาก็เลยเอาหมีตัวนี้นะครับไปทำการฌาปนกิจศพ แต่ที่ genius ไปกว่านั้นก็คือ ในตอนแรกพวกเขาจะเผาหมีเป็นๆนะครับ แต่ไปไปมาๆพวกเขาจับมันไปสตัฟก่อนจะส่งร่างของมันนะครับให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยอุทยานแห่งชาติซาตาฮูซี่ พร้อมกับประวัติความเป็นมาของไอหมีตัวนี้ว่ามันหลอนดีดเล่นยาเต็มที่เลย แต่หลังจากนั้นหมีตัวนี้ก็ถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยๆนะครับทั้งส่งมอบแล้วก็ขายจนกระทั่งเจ้าหมีโคเคนตัวนี้นะครับถูกนำไปจัดแสดงที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองเล็กซิงตันรัฐเคนตักกี้ และนี่ก็คือจุดจบตำนานหมีคลั่งโคเคน เพราะงั้นถ้าคุณว่างๆก็ออกไปเดินป่าบ้างนะครับ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอขุมทรัพย์ที่รอคอยคุณอยู่ก็เป็นได้ จะโทรแจ้งตำรวจหรือเก็บไว้เองก็ฝากไว้ให้คิดครับ